สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับอ่าผมไปได้ปลั๊กไฟมานะของแบรนด์นะครับ เป็น gongniu นะครับ ปลั๊กมาตรฐานนะครับ ได้มอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเป็นมอกสองสี่สามสองขีดสองห้าห้าเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวมาแกะดูด้านในกันนะครับ นี่ให้ดูให้ดูนะครับ ตัวแพ็กเกจเขาก่อนนะก็จะมีอธิบายบอกนะครับ ตัวนี้เป็นอ่าสองพันสามร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งก็เป็นมาตรฐานนะครับ มาตรฐานของปลั๊กทั่วไปนะครับ ก็นี่ผมเลือกเป็น ห้า เมตร สี่ ช่องนะครับ แต่ว่าสวิตช์เดียวมานะครับ ผมขี้เกียจกดหลายสวิตช์ไงเพราะว่าวัตถุประสงค์ในการใช้งานแตกต่างกันไปนะครับ เขามีรุ่นที่มีสวิตช์แยกก็มีนะครับ ก็จะมีมาตรฐานต่างๆ ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับ ตัวปลั๊กตัวอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่เขาแนะนำมาคร่าวๆนะครับ ผมว่าแต่ละตัวกินไฟกี่วัตต์นะครับ ลักษณะทั่วไปนี่เขาแกะข้างในข้างในให้ดูเลยนะครับ เปิดปิดได้ถึง หมื่น รอบนะครับ ตัวสวิตช์นะครับ อายุการใช้งาน ห้าพัน รอบอะไรแบบนี้นะ ก็จะมีบอกอยู่นะ เป็นวัสดุ พี พี คุณภาพไม่ลามไฟนะครับ ทนความร้อนถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ องศานะครับ นำเข้าโดยนะครับ เกาหยางอิเล็กทริกจำกัดนะครับ อ่านะครับมาตรฐานมอกนะครับ ตัวปลั๊กจะต้องเป็นปลั๊กกลมแบบนี้นะครับ เป็นปลั๊กกลม แล้วก็สายต้องเป็นสายกลมนะครับ สวิตช์นะครับ ไม่จำกัดว่ามันจะต้องมีกี่สวิตช์นะครับ ผมจะต้องมีที่ที่ reset ตรงนี้นะครับ ที่ reset เวลาไฟเกินจะเด้งออกมานะครับ เราสามารถที่จะกดตรงนี้ reset ได้นั่นเองนะครับ แต่ละอย่างเขาจะมีสเปคของมอกหมดเลยนะ ในตัวในเรื่องของสายฟงสายไฟเขาจะมีสเปคบังคับทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปแกะดูด้านในกันนะครับ อันนี้ใช้เป็นหัวแบบนี้นะ เป็นหัวแบบอ่าไม่ใช่ไม่ใช่หัวที่เราใช้ทั่วไปนะครับ ดูก่อนว่าหัวมีเอาหัวตัว Y เป็นหัวตัว Y อ่าออกมาแล้วนะครับเนี่ยก็เป็นหัวตัว Y แบบนี้นะน็อตนะครับ ไม่ใช่สามแฉกบ้านเรานะครับ ใครจากจะแกะดู เต <laughs> รียมไขควงให้ดีนะครับ อ่าออกมาแล้ว อ่าโอเคนะครับผม ต่อกราวเป็นกราวจริงนะครับผมผิดหวังอกหักกับไอ้ปลั๊กปลั๊ก no name มาเยอะนะฮะนี่ก็เลยลองเห็นยี่ห้อนี้มานานแล้วยังไม่ได้ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ เป็นกาวจริงนะครับ เป็นกาวจริงอ่าตัวนี้เป็นสายกาวนะ ตัวนี้เป็นสายกาวนะครับ ตัวนี้เป็นไฟกับไอ้นี่ เป็นไฟเป็นเป็นลายกับ neutral นะครับ อันนี้ neutral สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน neutral สีน้ำตาลเป็นลายนั่นเองนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ reset ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์ที่สำหรับใช้งานนะครับ สวิตช์เปิดปิดโอเค ผ่านถือว่าได้มาตรฐานนะครับ ไม่ไม่ได้ย้อมแมวนะครับ ไม่ได้ย้อมแมวแต่อย่างใดนะครับ ใช้งานได้โอ้ยี่ห้อนี้เขาขายเยอะแล้วนะครับ เห็นว่าเป็นอันดับหนึ่งในประเทศจีนเลยนะครับ ด้านหลังมีตัว มีตัวคล้องแบบนี้ให้นะครับ แต่ว่ามีแค่ตัวเดียวนะ น่าจะใช้คล้องใช้คล้องกับอันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นจะเป็นคล้องด้านบนได้ อ่าพร้อมกับมีไฟตรงนี้สีแดงนะครับเล็กๆเวลาใช้งานอ่าโอเคนะครับผ่านถือว่าผ่านนะตรงตามมาตรฐานนะครับมอก ของปลั๊กพ่วงนั่นเองนะครับก็จะมีหลักๆเลยจะเป็นต้องเป็นหัวกลมแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องมีฉนวน กันไฟที่ที่ขาไฟนะครับสายต้องเป็นสายกลมนะครับจะต้องมีที่ reset ตรงนี้อ่าเวลาไฟ ไฟเกินมีการช็อตอะไรเงี้ยมันจะเด้งออกมานะครับแล้วมันก็จะตัดไฟที่นี่เราต้องมา reset ตรงนี้เอานะครับมีสวิตช์เปิดปิดนะครับที่สำคัญเลยนะครับมีม่านนิรภัยนะครับที่จะต้องมีม่านนิรภัยตรงนี้นะครับ ไว้เปิดปิดตัวปลั๊กนั่นเองมองจากด้านนี้มันไม่เห็นหรอกนะครับตัวม่านนิรภัย มันทำงานนอกจากป้องกันอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับการแหย่การอ่าหรือว่าสิ่งแปลกปลอมสัตว์เล็กๆอะไรแบบนี้นะครับ มันยังสามารถที่จะช่วยให้ขาปลั๊กมันแน่นขึ้นด้วยนะนะครับถ้ามีม่านนิรภัยแบบนี้นะครับขาปลั๊กที่เวลาเสียบเข้าไปมันจะแน่นขึ้นนะครับ ถ้าเกิดไม่มีใช้ไปสักพักเดียวก็หลวมนะปลั๊กสมัยก่อนที่เราใช้ใช้กันนะครับมาเสียบแป๊บแป๊บเดียวก็หลวมแล้วตัวนี้มันจะเป็นสปริงอยู่นะครับสปริงเป็นดันตัวม่านนะเออมันก็ช่วยจับล็อกขาของปลั๊กเอาไว้เออก็ทำให้ปลั๊กแน่นขึ้นก็กันป้องกันการอาร์คการช็อตนั่นเองนะครับใช้ได้ดีนะครับตัวนี้ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับแกะไส้ในให้ดูแล้วนะครับใครสนใจก็ตามลิงก์ไปได้เลยนะครับขอบพระคุณที่รับชมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ